บัณฑิตไม่ทำบาป พระพุทธภาษิตว่า ณอัตตเหตุ ณปรัสสะเหตุ ณปุตตะมิเฉ ณทนัง ณรัตถัง ณอิจเฉยะอธัมเมนะสมิทธิมัตตโน สสีรวาปัญญวาธัมมิโกสิยา บัณฑิต ย่อมไม่ทำบาป เพราะปรารภตน หรือเพราะปรารภผู้อื่น ย่อมไม่ปรารถนาบุตร ทรัพย์ และแว่นแคว้น ไม่ปรารถนาความสำเร็จของตนโดยอธรรม บัณฑิตนั้นเป็นผู้มีศีล มีปัญญา เป็นผู้ครองธรรม
บาป คือสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมอง และมีผลเป็นทุกข์ ตรงกันข้ามกับบุญ บุญคือสิ่งที่ทำให้ใจผ่องแผ้ว และมีผลเป็นสุข พระศาสดาตรัสว่า
ถ้ากลัวทุกข์ ก็อย่าทำบาป ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง
บาป จะไม่ให้ผลเป็นไม่มี จะเร็วหรือช้าเท่านั้น จึงควรกลัวต่อบาป สภาพจิต ที่กลัวต่อบาปนี้ ท่านเรียกว่า หิริ คู่กับ โอตตัปปะ ความสะดุ้งกลัวต่อผลของบาป คนทำบาปไว้มาก ย่อมมีทุกข์เป็นผลตอบแทน คนทำบุญไว้มาก มีสุขเป็นผลตอบแทน เพราะฉะนั้น พระศาสดา จึงทรงสอนให้กลัวบาป แต่อย่ากลัวบุญ เพราะคำว่าบุญ เป็นชื่อแห่งความสุข พระพุทธเจ้า ไม่ทรงสรรเสริญบาป ไม่ว่าจะทำเพราะเหตุใด คือไม่ควรจะมีข้ออ้างเพื่อจะทำบาป บางคนทำบาปเพราะเรื่องของตน บางคนทำบาปเพราะเรื่องของคนอื่น บางคนทำทั้งเรื่องของตน และเรื่องของคนอื่น แต่บัณฑิต ย่อมไม่ทำเช่นนั้น บัณฑิตย่อมเว้นบาป ทั้งเพราะเรื่องของตน และเรื่องของคนอื่น อนึ่ง บัณฑิตคือพระอรหันต์ ย่อมไม่ปรารถนาบุตร ทรัพย์ หรือความเป็นใหญ่ในแว่นแคว้น เพราะได้มองเห็นด้วยปัญญาแล้วว่า บุตรก็ดี ทรัพย์ก็ดี ความเป็นใหญ่ในแว่นแคว้นก็ดี ล้วนเจือไปด้วยทุกข์ หาใช่ความสุขอันบริสุทธิ์ไม่ มีภาระหนักใจเจืออยู่มิใช่น้อย นอกจากนี้ ยังเป็นทางมาแห่งบาปหลายประการ ไม่ปลอดโปร่ง บัณฑิต เมื่อต้องการความสำเร็จ อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็แสวงหา และพยายามโดยชอบธรรม ไม่ประสงค์ความสำเร็จโดยอธรรม มองเห็นผลสำเร็จ โดยอธรรมวิธีว่าเป็นสิ่งอัปยศ ส่วนผลสำเร็จโดยธรรม แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นเกียรติยศ เป็นมงคล ระลึกถึงด้วยความสุขใจ บัณฑิตเช่นนั้นย่อมเป็นผู้มีศีล มีปัญญา ดำรงตนอยู่ในธรรม คุณลักษณะดังกล่าวมาของบัณฑิต ย่อมอำนวยสวัสดี ให้แก่ตน และผู้เกี่ยวข้อง ดังเรื่องต่อไปนี้ เรื่อง อุบาสกผู้ตั้งอยู่ในธรรม อุบาสกคนหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี ครองเรือนโดยธรรม คือ เป็นคฤหัสถ์ ที่มีธรรมประจำใจ เลื่อมใส พระรัตนตรัยมาก ปรารถนาจะบวช วันหนึ่ง จึงบอกแก่ภรรยา แต่ภรรยาขอร้องไว้ว่า ค่อยบวช เมื่อนางคลอดลูกในท้องแล้ว เขาคอย เมื่อนางคลอดลูกแล้ว และลูกเดินได้แล้ว ก็บอกลาเช่นนั้นอีก แต่ภรรยาบอกว่า ขอให้ลูกเป็นหนุ่มก่อนเถิด เขาจึงคิดว่า ไม่มีประโยชน์อะไรเสียแล้วในการบอกภรรยา เพราะเธอห้ามไว้ครั้งแล้วครั้งเล่า จึงไม่ได้บอกลาภรรยาออกไปบวช เรียนกรรมฐานแล้วพยายามโดยติดต่อ ไม่นานนัก ก็ได้บรรลุพระอรหัตผล กลับมาเมืองสาวัตถีอีก เพื่อเยี่ยมบุตรและภรรยาเก่า บุตรได้ฟังธรรมจากภิกษุผู้เป็นบิดาแล้วออกบวช บวชแล้วไม่นานนัก ได้บรรลุพระอรหัตผลเหมือนกัน ฝ่ายภรรยาคิดว่า เราอยู่ครองเรือนเพื่อคนเหล่าใด คนเหล่านั้นได้ออกบวชหมดแล้ว จะประโยชน์อะไรของเรา ด้วยการอยู่ครองเรือน เราจักบวชเหมือนกัน นางไปขอบวชในสำนักภิกษุณี ไม่นานนัก ได้สำเร็จพระอรหัตผล วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย นั่งสนทนากันในธรรมสภาว่า ธรรมิกะอุบาสก ออกบวชแล้ว บรรลุพระอรหันต์ ได้เป็นที่พึ่งของบุตรและภรรยาด้วย
बुद्धं शरणं गच्छामि।
พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า
ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาบัณฑิต ไม่พึงปรารถนาความสำเร็จเพื่อตน หรือเพื่อผู้อื่นโดยอธรรม พึงตั้งอยู่ในธรรม มีธรรมเป็นที่พึ่ง
ดังนี้แล้ว ตรัสพระพุทธภาษิตว่า
ณอัตตะเหตุ ณปรสะเหตุ
เป็นอาทิ มีในดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น
बुद्धं शरणं गच्छामि।